สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะคะ เรามาตอนใบงานที่ 15 ต่อนะคะ หน้าที่ 10 ค่ะ ในเรื่องของคำตอบของสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนะคะ คำตอบของสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรคืออะไรนะคะ ก็คือค่า x และค่า y นะคะ ที่แทนลงไปในสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร แล้วทำให้สมการเป็นจริงค่ะ นะคะ สมการเป็นจริงหมายความว่าไงทั้งสองข้างมีค่าเท่ากันจำได้ไหมคะ ทั้งสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับมีค่าเท่ากันนะคะ และจะได้ว่าคู่อันดับ x y นะคะ จะเป็นคู่อันดับที่อยู่บนเส้นกราฟนั่นเองนะคะ ค่า x นะคะ ค่า y เนาะเป็นคู่อันดับที่อยู่บนเส้นกราฟนะคะ เราไปทำ ข้อที่ 1 กันต่อกันก่อนนะคะ จงพิจารณาว่า คู่อันดับต่อไปนี้อยู่บนกราฟ 4x บวก 5y เท่ากับ 23 หรือไม่ ให้พิจารณาว่าคู่อันดับนี้อยู่บนกราฟ นี้ไหมนะคะ วิธีทำก็คือ อยากรู้ว่า คู่อันดับ 2 3 อยู่บนกราฟนี้ไหมนะคะ เราก็ จะต้องแทน x ด้วย 2 ค่ะ ส่วน y คือ 3 ใช่ไหมคะ เราก็จะแทน y ด้วย 3 ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สมการเราคือ 4x บวก 5y เท่ากับ 23 ถูกไหม ตรงนี้เป็น x แทน x ด้วย2ตรงนี้เป็น y แทน y ด้วย 3 นะคะ เราเลยได้เป็น 4 คูณ 2 บวก 5 คูณ 3 เท่ากับ 23 ค่ะ หมายความว่าตรงไหนมี x เราจะแทน x ด้วย 2 ตรงไหนมี y เราจะแทน y ด้วย 3 นะคะ เลยได้สมการนี้มา จากนั้นหาค่าค่ะ 4 คูณ 2 เป็นเท่าไหร่คะ 4 คูณ 2 เป็น 8 ทดไว้ในใจนะ 5 คูณ 3 15 ถูกไหม8 บวก 15 ได้เท่าไหร่คะ 23 ค่ะ สรุปว่า 23 เท่ากับ 23 สมการนี้เป็นยังไงลูก เป็นจริงค่ะ ทั้งสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับเท่ากันนะคะ แสดงว่าสมการเป็นจริง เราจึงสรุปได้ว่าคู่อันดับ 2 3 นี้อยู่บนกราฟของสมการ 4x บวก 5y เท่ากับ 23 ค่ะ ไปพิจารณาต่อนะคะ ในข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ให้คู่อันดับ 5 1 มา หมายความว่า x เป็น 5 y เป็น 1 อยากรู้ว่า คู่อันดับนี้อยู่บนกราฟ 4x บวก 5y เท่ากับ 23 ไหมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะต้องแทน x ด้วย 5 ค่ะ แทน y ด้วย 1 ค่ะ ดังนั้นตรงไหนมี x เราจะแทน x ด้วย 5 ค่ะ ตรงไหนมี y เราจะแทน y ด้วย 1 ค่ะ เราเลยได้เป็น 4 คูณ 5 บวกกับ 5 คูณ 1 นะคะ เท่ากับ 23 มาหาคำตอบกันนะคะว่ามันเท่ากันจริงหรือไม่นะคะ4คูณ5เท่ากับ 20 นะคะ5คูณ1เท่ากับ 5 ได้เป็น 20 บวก 5 ค่ะ 20 บวก 5 เท่ากับ 25 ค่ะ นักเรียนขา 25 เท่ากับ 23 สมการนี้เป็นยังไงคะ เป็นเท็จค่ะ ดังนั้นนะคะสรุปได้ว่าคู่อันดับ 5 1 นะคะ ถ้าเป็นเท็จแสดงว่าจุดนี้ไม่ได้อยู่บนกราฟของสมการ 4x บวก 5y เท่ากับ 23 นั่นเอง โอเคไหมคะ ถ้าจุดไหนแทนเข้าไปแล้วสมการเป็นจริง แสดงว่าอยู่บนกราฟสมการนั้น แต่ถ้าคู่อันดับไหนแทนลงไปแล้วสมการเป็นเท็จแบบนี้ แสดงว่าจุดนั้นไม่อยู่บนกราฟของสมการนี้ค่ะ ต่อไปข้อ 2 ใหญ่ค่ะ นักเรียนลองไปพิจารณาว่าคู่อันดับต่อไปนี้อยู่บนกราฟ 3x ลบ y เท่ากับ 7 หรือไม่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ อยากรู้ว่าข้อ 1 นะคะ อยากรู้ว่าคู่อันดับลบ2 1 อยู่บนกราฟ 3x ลบ y เท่ากับ 7 หรือไม่ ก็แทน x ด้วยอะไรคะลบ2ค่ะ แทน y ด้วยอะไรคะ 1 ค่ะ จะได้ตรงไหนมี x แทน x ด้วยลบ2ค่ะ ตรงไหนมี y แทน y ด้วย 1 ค่ะ ดังนั้นนะคะเราจะได้เป็น 3 คูณกับ x เพราะฉะนั้นได้เป็น 3 คูณกับลบ2นะคะ ลบด้วย y ก็คือลบด้วย 1 ค่ะ เท่ากับ 7 มาหาคำตอบกันนะคะ 3 คูณลบ2ได้เท่าไหร่คะ 3 คูณลบ2นะคะ บวกคูณลบเป็นลบนะคะได้ลบ ลบเท่าไหร่คะ3คูณ2เป็น 6 ได้ลบ6ค่ะ ลบ6ลบ1ตัวตั้งติดลบ ลบด้วย1นะคะ ตัวตั้งติดลบอยู่แล้วหมายถึงเป็นหนี้อยู่แล้วเนาะ แล้วลบอีก1นะคะ เพราะฉะนั้นได้เป็นลบ7ค่ะ ลบ6ลบ1ได้เท่ากับลบ7นะคะ ซึ่งลบ7เท่ากับ7ไหมคะ ไม่เท่านะคะ แสดงว่าสมการนี้เป็นเท็จ ดังนั้นนะคะ คู่อันดับลบ2 1ไม่อยู่บนกราฟของสมการ 3x ลบ y เท่ากับ 7 ค่ะ ไปดูข้อที่2นะคะ ข้อที่2ให้นักเรียนลองทำด้วยตนเองค่ะ ทำเหมือนกับข้อที่1และข้อที่ แล้วเลยนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่3ใหญ่กันนะคะ กำหนดประโยคสัญลักษณ์ นักเรียนกลุ่มหนึ่งมีจำนวนนักเรียนชายมากกว่าจำนวนนักเรียนหญิงอยู่5คน นักเรียนมีอะไรนะคะจำนวนนักเรียนชายนะคะมากกว่านักเรียนหญิงอยู่5คนจำได้ไหมคะเราจะเปลี่ยนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะโดยให้ สิ่งที่เราไม่รู้เป็นตัวแปรเนาะเพราะฉะนั้นเราไม่รู้นักเรียนชายก็เลยให้ x แทนจำนวนนักเรียนชายเราไม่รู้จำนวนนักเรียนหญิงเราเลยให้ y แทนจำนวนนักเรียนหญิงนะคะ ดังนั้นนะคะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่ายังไงลูก นักเรียนชายมากกว่าจำได้ไหมคะคำว่ามากกว่าคือการเปรียบเทียบเนาะเพราะฉะนั้นเป็นเครื่องหมาย ลบ นะคะเราเลยได้เป็น x ลบกับอะไรคะจำนวนนักเรียนหญิงก็คือ y นะคะมากกว่าอยู่5ก็คือเท่ากับ5นั่นเองดังนั้นเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น x ลบ y เท่ากับ5ค่ะ โจทย์บอกต่อว่าถ้านักเรียนกลุ่มนี้มีจำนวนไม่เกิน19ค่ะ จงเขียนคู่อันดับแสดงคำตอบของสมการในข้อที่1นักเรียนทั้งห้องไม่เกิน15นะคะ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าคุณครูให้ x เป็น5หมายความว่า x นี่คือนักเรียนชายถูกไหม x ต้องเริ่มที่5คนเพราะว่าโจทย์บอกนักเรียนชายมากกว่านักเรียนหญิงอยู่5คน แสดงว่าเป็น4ได้ไหมไม่ได้นะคะถ้า x เป็น5หมายความว่านักเรียนชายมี5คน นักเรียนหญิงก็ต้องไม่มีเลยหรือ0คนนั่นเอง นะคะ x เป็น5นะคะ y เป็น0นั่นเอง ต่อไปถ้ามีนักเรียนชาย6คน นักเรียนหญิงกี่คนคะ ถ้านักเรียนชายมากกว่านักเรียนหญิงอยู่5หมายความว่าถ้านักเรียนชาย6นักเรียนหญิงก็มีแค่1ค่ะเพราะฉะนั้น x เป็น6 y เป็น1ค่ะ ต่อไปนะคะ x เป็น7ค่ะ นักเรียนชายมี7คนแสดงว่านักเรียนหญิงมี2คนค่ะ เพราะชายมากกว่าหญิง5คนนะคะต่อไปถ้า x เป็น8ค่ะ y หรือนักเรียนหญิงมี3ค่ะ ต่อไปนะคะ x เป็น9นะคะหรือผู้ชายมี9คนผู้หญิงก็จะมีแค่4คนค่ะ เพราะชายมากกว่าหญิง5คนค่ะ ต่อไปนะคะ x เป็น 10 y เป็น 5 ค่ะนะคะ10ลบ5หรือ 5 นะคะ เพราะว่าชายมากกว่าหญิง 5 คนนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าผู้ชายมี 11 ผู้หญิงก็จะมี 6 ค่ะ และสุดท้ายค่ะ ผู้ชายมี 12 ผู้หญิงก็จะมีแค่ 7 นะคะ เพราะผู้ชายมากกว่าผู้หญิง 7 คนค่ะ ทำไมมีแค่ x เท่ากับ 12 คะ ทำไมถึงมี 13 ไม่ได้ เพราะถ้าเกิดนักเรียนคิดนะคะ ถ้าผู้ชาย 13 ผู้หญิงจะต้องมี 8 ซึ่ง 13 บวก 8 เป็น 21 คนค่ะ แต่โจทย์ข้อนี้บอกว่านักเรียนกลุ่มนี้จะต้องไม่เกิน 19 คน ดังนั้นค่า x เลยมีแค่ 12 นะคะ เมื่อเราได้ตารางเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเขียนคู่อันดับกันนะคะ คู่อันดับที่เป็นคำตอบของสมการนี้ก็คือมีคู่แรกเลยค่ะ x เป็น 5 y เป็น 0 คือคู่อันดับ 50 ค่ะ คู่อันดับ 61 ค่ะ คู่อันดับ 72 คู่อันดับ 83 คู่อันดับ 94 คู่อันดับ 15 คู่อันดับ 11 6 และคู่อันดับ 12 7 ค่ะ ข้อ 3 ถามว่าคำตอบของสมการตามเงื่อนไขข้อ 2 มีกี่คำตอบ นับเลยค่ะมีกี่คำตอบคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 คำตอบนะคะ นี่ตั้งแต่ x เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 คำตอบนะคะ เพราะเหตุใดมีแค่ 8 นะคะ เพราะนักเรียนกลุ่มนี้มีตั้งแต่ 5 คน แต่ต้องไม่เกิน 19 คนค่ะ ที่คุณครูอธิบายไปตอนแรกแล้วนะคะ x จะเป็น 13 ไม่ได้นะคะ ถ้า x เป็น 13 y เป็น 8 รวมแล้วจำนวนคนทั้งกลุ่มจะเกิน 19 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะกำหนดสัญลักษณ์กำหนดประโยคสัญลักษณ์ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่ง สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีความยาวของด้านเป็น 2 เท่าของด้านกว้าง มีความยาวของด้านยาวเป็น 2 เท่าของด้านกว้างนะคะ เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ให้ด้าน x เป็นด้านอะไรคะ ด้านกว้าง และ y เป็นด้านยาว เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่ายังไงดูประโยคนี้นะคะ ความยาวของด้านยาวนะคะ ตกคำว่าด้านยาวนะคะ เป็น 2 เท่าของด้านกว้าง ด้านยาวเป็น 2 เท่าของ 2 เท่าของด้านกว้างเพราะฉะนั้น 2 เท่าของด้านกว้าง ด้านยาวคืออะไรคะ y 2 เท่าคือ 2 คูณนะคะ 2 คูณกับอะไร ด้านกว้างก็คือ x เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ y เท่ากับ 2x ค่ะ ข้อ 2 จงเขียนคู่อันดับแสดงคำตอบของสมการนี้ค่ะ ถ้า x เป็น 1 ค่ะ นักเรียนค่ะแทนในใจไปเลยนะคะถ้า x เป็น 1 สมมติถ้าตรงนี้เป็น 1 นะ x ตัวนี้เป็น 1 นะคะ1คูณ2ได้ 2 ค่ะเพราะฉะนั้นมีค่า y เท่ากับ 2 ค่ะ นะคะเดี๋ยวคุณครูเขียนให้ดูสัก1ข้อเนาะ y มันเท่ากับ 2x ใช่ไหม2คูณ x หรือ2คูณ1นะคะเพราะฉะนั้น2คูณ1ได้2นั่นเอง y มีค่าเท่ากับ2ต่อไป x เป็น 1.5 นะคะเพราะฉะนั้น y เท่ากับ2คูณ 1.5 1.5 เวลาคูณเอาจุดออกเวลาตอบนับจุดรวมนะคะได้เป็น15คูณ2 15คูณ2เท่ากับ30เวลาตอบนับจุดรวมค่ะ1ตำแหน่งค่ะ 3.0 เพราะฉะนั้น x เป็น 1.5 y เป็น 3 ค่ะ ต่อไป x เป็น 2 ค่ะนักเรียนคะแทนลงไปเลยนะ2คูณ2เป็น4นะคะ y เท่ากับ4ต่อไปค่ะ x เป็น 3.5 ค่ะ 3.5 คูณ 2 ค่ะ ได้ 7.0 นะคะหรือ 7 ต่อไปค่ะ x เป็น 4 ค่ะเราแทน x ด้วย 4 นะคะ4คูณ2เป็น 8 ค่ะ ต่อไปนะคะแทน x ด้วย 5 ค่ะ5คูณ2เป็น 10 ค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าข้อนี้ไม่ได้กำหนดหมายเหตุใดๆนะคะดังนั้นยิ่งคุณครูแทนค่า x ลงไปเรื่อยๆนะคะหมายความว่ายังมีค่า x อีก หลายจำนวนคุณครูใช้สัญลักษณ์เป็นจุด3จุดนะคะหมายความว่าเราก็จะได้ค่า y ไปอีกเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะใช้จุด3จุดเช่นเดียวกัน สรุปนะคะเราจะได้คู่อันดับที่เป็นคำตอบของสมการนี้ได้แก่ คู่อันดับ12ค่ะ คู่อันดับ 1.53 ค่ะ คู่อันดับ24ค่ะ คู่อันดับ 3.57 ค่ะคู่อันดับ48คู่อันดับ50และจุดๆๆนะคะแสดงว่ายังมีคำตอบอีกหลายคำตอบเลย ข้อ3นะคะคำตอบของสมการตามเงื่อนไขข้อที่2มีกี่คำตอบ นักเรียนบอกได้ไหมคะว่ามีกี่คำตอบ ไม่ได้นะคะเพราะมันมีมากมายหลายคำตอบ เนื่องจากอะไรคะเนื่องจาก x และ y เป็นจำนวนใดๆที่มากกว่า0ซึ่งสามารถแทนค่าได้มากมายนับไม่ถ้วนค่ะ เราสามารถแทนค่า x ได้มากมายนับไม่ถ้วนนะคะถ้าเราแทนค่า x ไปแล้วเราก็จะได้ค่า y ที่มากมายนับไม่ถ้วนเช่นเดียวกันนะคะโอเคถ้านักเรียนทำเรียบร้อยแล้วทุกข้อนะคะก็ ถ่ายรูปส่งงานคุณครูในอัลบั้มได้เลยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ